ท่านผู้ชมครับการเผยแพร่ความรู้เรื่องของพลังงาน นอกจากจะมีอยู่ในหนังสือและก็ในห้องเรียนแล้ว กิจกรรมอย่างค่ายเยาวชน อนุรักษ์พลังงาน ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ให้ทั้งสาระและความเพลิดเพลิน ไปพร้อมๆกับการเรียนรู้เรื่องของพลังงานได้ไปอย่างดี
อย่างนี้ผมก็รอดตัวไป เพราะผมไม่ได้ชอบอู้นะครับ เลยตามมาดูน้องๆที่ค่ายเยาวชนจังหวัดสงขลา ซึ่งงานนี้เขาจัดขึ้นเพื่อให้น้องๆจากพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง มาทำกิจกรรมด้านการอนุรักษ์พลังงานด้วยกันยังไงล่ะครับ ไข่เจียว เล่นเอาผมเกือบจะหมดลมหายใจเลยนะครับเนี่ยผมก็เพิ่งจะเข้าใจนะครับ ว่ากว่าจะออกเป็นไข่เจียวจานนี้ได้ ต้องใช้ลมหายใจของน้องๆนับสิบสิบครั้งเลยทีเดียว ซึ่งลมหายใจก็ไม่ต่างไปจากแก๊สและน้ำมันที่ใช้แล้วก็หมดไป เมื่อรู้อย่างนี้การช่วยกันประหยัดพลังงาน ก็เท่ากับช่วยต่อลมหายใจของชาติด้วยนะครับ เช่นเดียวกับการเดินบนไม้นี้นะครับ ถ้าเราต่างคนต่างเดิน ก็คงไม่ถึงจุดหมายสักทีงั้นลองมาร่วมมือกันดีกว่าไหมครับอย่างทางเดียวกันไปด้วยกันประหยัดน้ำมันจริงไหมอ่ะ เอาพวกเราเอา1 2 3ร่วมมือกันไปแล้ว2กิจกรรมนะครับ มาดูกิจกรรมนี้ที่แต่ละบ้านควรทำให้เป็นนิสัยนะครับ นั่นก็คือการแยกขยะและการรีไซเคิลเพราะของใช้และผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีอยู่รอบตัว มีทั้งส่วนที่ย่อยสลายและส่วนที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ดังนั้นการแยกประเภทก็ช่วยลดปริมาณขยะ เท่ากับเป็นการลดการใช้พลังงานอย่างง่ายๆเลยล่ะครับ ไม่เชื่อลองถามน้องมูนาดูก็ได้นะครับ
ก็จะนำพลังงานไปใช้อย่างถูกวิธีก็คือจะประหยัดให้มากที่สุด เพราะว่ากว่าจะได้มามันยากนะคะ แล้วก็เวลาใช้ไปก็จะใช้ไปอย่างง่ายดาย
ง่ายจริงๆด้วยล่ะครับแหมเรื่องการทำลายแล้วก็ขอให้บอกเถอะครับ เพียงแค่ฟันชับเดียวไม้ก็ร่วงลงมาเป็นกอง แต่กว่าจะเรียงขึ้นไปใหม่ได้ ก็ต้องใช้เวลานานไม่ต่างไปจากต้นไม้ ที่แม้จะปลูกทดแทนใหม่ได้ แต่กว่าจะเติบใหญ่ให้เราใช้ประโยชน์ ก็ต้องใช้เวลาหลายปีเลยทีเดียวล่ะครับ ดังนั้นน้องๆก็ต้องรู้จักใช้ไม้และถ่านอย่างรู้คุณค่าด้วยนะครับ นี่ไงล่ะครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น และ10ตาเห็นก็ไม่เท่าลงมือทำน้องๆก็ลงมือทำครัวก่อไฟด้วยตัวเอง พิสูจน์กันไปเลยนะครับ ว่าเตาชนิดไหนจะใช้ถ่านน้อยกว่ากัน ส่วนรสชาติจะเป็นอย่างไร ดูหน้าก็พอจะเดาออกใช่ไหมล่ะครับ ผมก็เพิ่งจะรู้ว่าน้องๆเขาก็มีฝีมือทำอาหารเหมือนกันนะครับ เนี่ยเดินดูเป็นหลายอย่าง กระเพาะและลำไส้ก็อดใจไม่ไหว ผมต้องขอตัวไปชิมก่อนนะครับ
หลังจากที่เราทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยเราได้มีการเรียนรู้ในเรื่องการประหยัดพลังงานนะครับแต่เรียนรู้จากภาคปฏิบัติ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเป็นในหนังสือก็อาจจะไม่ได้เห็นของจริง แต่อันนี้เราเหมือนกับเรามาปฏิบัติทำของจริงด้วย แล้วก็สนุกสนานไปด้วย ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็จะนำทำให้น้องๆที่ได้รับความรู้แล้วเนี่ยก็จะติดเป็นนิสัย ซึ่งอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญเลยในการปลูกจิตสำนึก
เห็นไหมล่ะครับ ว่าหัวใจหลักของค่ายนี้ อยู่ที่กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เยาวชน ได้เรียนรู้และตระหนักถึงความสำคัญของพลังงาน เพียงเริ่มต้นที่ตัวเองและครอบครัวก็สามารถขยายไปสู่การสร้างสรรค์สังคมแห่งการรู้ค่าพลังงาน ด้วยย่างก้าวเล็กๆ ก็สามารถเติบโตเป็นย่างก้าวที่ยิ่งใหญ่ และสำคัญต่ออนาคตของชาติด้วยนะครับ
จิตสำนึกที่ดีของการประหยัดพลังงานควรจะเริ่มปลูกฝังตั้งแต่ยังเด็ก เพราะหากจะปล่อยให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็จะกลายเป็นไม้แก่ดัดยากที่ไม่ว่าเรื่องดีๆอะไร ก็คงปลูกจิตสำนึกได้ยากเช่นกัน
สนับสนุนโดย โรงงานยาสูบกระทรวงการคลัง